บ่าวโจ YouTube Channel ครับมื้อนี้สิมาเปิดราคาหน้าคอกเด้อครับเด้อของแม่ยังครับ
แม่น้อยจ้ะ
แม่น้อยนะครับ ผม
แม่น้อย
เดี๋ยวเราไปชมนำกันนะครับมื้อนี้เราสิเปิดควายหลายตัวอยู่เด้อครับเด้อมื้อนี้ก็ตรงกับวันที่สิบสี่เนาะครับเนาะสิบสี่
นี่จ้ะ
สิบสี่ธันวาหกสามครับผม เนาะไปชมนำกันนะครับ ผมว่ามีตัวใดแน่ครับผม แม่ครับผม
สวัสดีจ้า
อยู่บ้านใดกันแม่
บ้านโนนสมบูรณ์จ้ะ
ตำบลอำเภอครับผม
ตำบลนาคำให้
ตำบลนากำไห้
จ้ะอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูเฮานี่ล่ะจ้ะ
หนองบัวลำพูครับผม นี่ครับผมตัวแรกนี่ ตัวนี้เป็นเป็นควายแม่สาวบ่ครับผม
จ้ะเพื่อแม่สาว
ควายแม่สาวเด้อครับเป็นสายเลือดมาแต่ใส่แม่
เป็นสายเลือด กล้วยด้วยเนาะจ้ะ สายเลือดปกล้วย
สายเลือดกล้วยมาครับผม
เลี้ยงมาตอนน้อยๆคนจ้ะ
โหเลี้ยงมาแต่น้อยๆควายตัวนี้สูงเท่าไหร่กันแม่
จ้ะ
ร้อยสามสิบเท่าไหร่ก็
ร้อยสามสิบแปด
ร้อยสามสิบแปด
จ้ะ
ทับเรียบร้อยแล้วบ่ครับนี่
ทับเรียบร้อยแล้วแม่สาว
นี่ครับผม
มันบ่ทันได้ลูกจักโตเลยครับ
มี เป็นควายแม่สาวด้วยครับเด้อ
มันเป็นควายแม่
จ้า
ใหญ่ครับผม
สาวยาม
ใหญ่ครับผมใหญ่ใหญ่ยาวดีด้วยครับเด้อเล็บแข้งเล็บขาครับผม เล็บแข้งเล็บขาครับขาหลังเล็บน้อยกอดดีด้วยครับเด้อ คอตันดีครับผม ครับผมตาแต้มแก้มจ้ำนะครับผมเบิ้งอ่องเบิ้งเอิกเผาครับผมเอิกเผาใหญ่เล็บ แข้งเล็บขาสวยดีแม่นี่ซื้อมาจากไหนแม่
แม่นี่สิว่าซื้อแม่ท้องเหลือง
แม่ทองเหลืองนะครับเนาะ
แม่ท้องเหลืองจ้า
เป็นควายแม่สาวด้วยครับเด้อเป็นควายแม่สาว
เฮ้ย
อ่างไงดีครับผมไง ผู้ใดสนใจก็สอบถามแม่แล้วได้ครับขอเบอร์โทรศัพท์ได้แม่
แม่ก็จำศูนย์หกสาม
เบอร์ได้ครับ ฮะ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
จ้าสองหกสี่
สองหกสี่
หนึ่งห้าสามศูนย์
หนึ่งห้าสามศูนย์
จ้า
ครับผม นี่เด้อครับเด้อเป็นควายแม่น้อยแม่นี่สิเปิดราคาเท่าไหร่ครับผม
แม่นี่สิเปิดราคา สิบสิบห้า
หนึ่งแสนห้าหมื่น
แสนห้าหมื่น
หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน
จ้า
แม่ครับ แม่นี่สิเปิดราคาอยู่ที่หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันนะครับเด้ออยู่ในท้องทับได้จากเดือนแล้วครับผม เอาใบมาเบิ้งครับผมใบทับเก้าเจริญมาครับ
จ้า
นี่เด้อครับเด้อ
ลืมเอาใบให้เพิ่นเบิ่ง
นี่เด้อครับเด้อทับเก้าเจริญครับทับวันที่ยี่สิบแปดตุลา ทับยี่สิบแปดตุลาครับ ทับโดยหมอโอเด้อครับเด้อหมอโอ เก้าเจริญครับผม นี่ครับผม ก้าวเจริญ มีใบมีหลอดรับประกันท้องเนาะแม่เนาะ
จ้า
นี่ครับผม เบิ่งบันไทยควายบ่มีตำหนิเนาะแม่เนาะ
จ้าบ่มีตำหนิดอกจ้า
ควายบ่มีตำหนินะครับเด้อ
เลี้ยงมาตั้งน้อย
มาเสียงว่า
ผู้ใดสน
ว่า
ผู้จับแถวก็ได้
มันสวยอ่ะ
นี่แหละครับผม
สวยๆงาม
นี่นะครับผม
เพียงกันนั่งเสขาหมดจด
ผู้ใดสนใจนะครับเด้อพ่อเรากำลังเช็ค <laughs> กัน นี่แหละครับผม ราคาหนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามแม่น้อยได้นะครับเนาะ
จ้า
ครับผมเอา โอเคครับแม่ครับผมว่าตัวนี้โอ้ครับ บ่เป็นหยังครับผมเดี๋ยวไปชมตัวต่อไปเลยครับผมเป็นควายแม่สาวด้วยครับเด้อผู้ใดสนใจกิ่งกลางสอบถามได้ครับผม ฮาโอเคครับผม นี่ได้ครับเด้อมาชมตัวต่อไปครับตัวที่สองครับผม แม่นี่ซื้อว่าแม่หยังก็
แม่นี่สิว่าแม่ตันหยง
แม่ตันหยงเนาะครับเนาะนี่ครับผม เป็นควายแม่สาวด้วยครับเด้อ เออบักเผาใหญ่ดีครับผมสายเลือดดีนะครับผู้ใดสนใจ นี่ครับผมคอตันดีนะครับ ควายควายแม่นี่สูงประมาณร้อยสามสิบด้วยครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม สูงประมาณร้อยสามสิบ เบิ่งบันไทยด้วยครับเด้อ
มามามา
นี่ครับผม ผู้ใดสนใจก็กิ่งกลางสอบถามแม่แล้วได้ควายตัวนี้โอ้คอใหญ่ดีครับคอใหญ่คอตันดี
มันชี้ได้แน่
ตาเต็มแจ่มจ้ำครับผม
เพราะเรา
เอาใบมาเบิ่งหน่อย
เรา ว่าอย่างเรา
นี่นะครับเด้อ
ชี้ได้เอ๊ะตานยง
อันนี้ซื้อแม่ตันหยงเด้อครับเด้อ ทับกับหมอโอเขาแล้วครับ
ร้านนี่เหรอเจ๊
ทับวันที่สิบห้าพฤศจิกา
ชี้เร็ว
นี่ครับผม
เจ๊วัน
แม่นี่สิเปิดราคาอยู่ที่
ถามพ่อดู เราว่าอยู่บาง
เราว่าเปิดราคาสู่ที่
จ้า
เก้าหมื่นห้า
เราก็ว่าเก้าหมื่นห้าจ้ะ
ต่อรองได้ป่ะนี่แม่
ก็ลองได้อยู่ดอก
ครับผม ต่อรองได้เด้อครับเด้อราคาเก้าสิบห้านะครับผม
ก็ลองได้จักหน้อยอยู่
หน้าตาครับผมตาแต้มแก้มจ้ำผู้ใดสนใจก็กิ้งกลาง ทับเก้าเจริญนะครับเด้อทับด้วยหมอโอครับผมมีใบมีหลอดครบครับ นี่ครับผมมือทับกะ วันที่สิบห้าพฤศจิกา เป็นควายแม่นางนะครับเด้อ สายเลือดพัฒนาครับผม เบิ่งบันไทยดีอยู่ครับสวยดี เบอร์โทรศัพท์ด้วยแม่
เบอร์เก้าเหรอจ้า
เอาเอากระดาษมา
เอาอีกกินบ่ โอ้ยเนาะ
นี่นะครับเด้อเบอร์โทรเดี๋ยวเราขึ้น นี่นะครับเบอร์โทรแม่แล้วครับผมซื้อแม่น้อยเนาะ
จ้าคือแม่น้อย
ซื้อแม่น้อยนะครับเด้อผู้ใดสนใจก็กิ้งกลางสอบถามเราได้ครับผม เนาะไปชมตัวต่อไปแล้วครับผมตัวนี้ราคาเก้าหมื่นห้าพันต่อรองได้ครับผม
ได้จ้า
ครับโอเคครับ
ก็เจ้าขาย
นี่นะครับเด้อตัวนี้เป็นตัวที่สามครับผม
ผมเรียกว่าหยามเรามา
เบิ้งเงาหางไงนะครับเด้อเงาหางไง ผู้ใดสนใจควายตัวนี้สูงเท่าไหร่ไง ร้อยเท่าไหร่
ร้อยสามสิบสอง
ร้อยสามสิบสองนะครับเด้อเบื้องหน้าเบื้องตาควายได้ปีกว่าครับผม
ผมเลิกตอนมันผมว่าอยากให้มัน
นี่ครับผม
ตาย สิบหกเดือนบ่เหรอ แม่มันก็จะ
สิบหกเดือน
ขายไปตายแล้ว
หกเดือน เราบ่เมาดอกเราถึงหลายแล้วเรา
ขายไปแขกแล้ว
นี่ครับผม นี่ครับเด้อ
ลูกเผือก
ผมเลยไปดึงมันก็จะออกมาซะเด้อ
ผู้ใดสนใจครับเอิกบักเผาไงอ่องแตกดีครับผมอ่องผูกโบตาแต้มแก้มจ้ำแม่นี่มีชื่อว่าจังไหนแม่
แม่นี่ชื่อว่าแม่หงหยกจ้ะ
แม่หงหยกครับผม
แม่มันก็หางเงาเงาตัว
แม่หงหยกเด้อครับเด้อเป็นควายแม่สาวควายแม่นางครับผม
แม่มันหางดีใช่ไหม มันก็หางดีคือแม่มันน่ะ
ผู้ใดสนใจก็กิ้งกลางสอบถามเราได้เด้อครับเด้อ
ผมไม่อยากให้มันเสียชีวิตผมเลยไปเหนียวน้ำกระเจ้ามาแต่เด็ก
นี่ครับผม ผู้ใดสนใจครับผม
เพราะว่ามาตั้ง
ควายอยู่บ้านโนนสมบูรณ์นะแม่เนาะ
จ้า
ถ้ามาจากหนองบัวลำพูก็บ่เกินสิบโลถึงประมาณนั้นเนาะ
ประมาณนั้นล่ะจ้ะ
บ่หันเจ้านมแหมผมเอาอันมา
ครับผมขอไงขอตันดีนะครับซื้อว่าแม่หงหยก
แม่หงหยกจ้ะ
โอ้ ย
นี่ครับผมเล็บแข้งเล็บขาสวยดีนะครับ แม่นี่สิเปิดราคาเท่าไหร่แม่
มันเจียนนมแม่มันเยอะดิก็เจ้าขาย
เก้าหมื่นเก้า
ขายแม่มัน
เก้าหมื่นเก้าครับผม
ผมเลยเรียก
เก้าหมื่นเก้าพัน
ผมเลยไปเอาวันมา
เก้าหมื่นเก้าพัน
ต่อรองได้ด้วยเนาะ
ต่อรองได้เนาะ จ้ะ ต่อรองได้อยู่
นี่นะครับผม หน้าตาจังสิครับสวยดีนะครับเด้อผู้ใดสนใจกิ้งกลางสอบถามแม่แล้วได้ครับผม
แม่มันก็หางเงา หางเลือดได้แม่มัน
เบอร์โทรกะศูนย์หกสาม
แม่มันเลือดเงาเลย
สองหกสี่ หนึ่งห้าสามศูนย์ครับผมแม่น้อยนะครับเนาะ อ่าโอเคครับผมไปชมตัวต่อไปเลยแม่
ผมเสียดายมันผมแล้วตอนมันผมแล้ววันมา
โอ้ยโทษครับครับ
หมกกล้วยมันกี่ตัวนั่นแหละ
ครับผมเบื้องหน้าเบื้องตาเด้อครับเนี่ยตัวนี้
แต่มาเยืนขายเยอะกันเทแถว
ว่าลูกบอกกล้วยนะจ้ะ
ตัวนี้เป็นตัวที่สี่เด้อครับเด้อเพิ่นว่าลูกตัวใดก็
ตั้งวัน
ลูกบอกกล้วยจ้ะ
ว่าลูกบักกล้วยน้องบัวเน้นบ่ครับเนี่ย
จ้ะ
เพิ่นว่าเนาะ
เพิ่นบาเพิ่นบาก็เลยว่าน้ำเพิ่นละจ้ะ
เพิ่นว่าว่าเฮาก็ว่าน้ำเพิ่นไปเพราะว่าซื้อมาน้ำเพิ่นเนาะครับเนาะ
จ้า
ยังวันเลย
จ้ะเพิ่นว่าลูก
หน้าตาสวยดีเด้อครับเด้อ
มาแต่บอกว่า
เอิกปักเผาไงอ่องแตกดีครับอ่องผูกโบเด้อครับเด้อ นี่ครับเล็บแข้งเล็บขากล้วยตัวนี้ได้ปีกว่าเด้อนะแม่เนาะ
จ้าถูกว่า
ลักปีกว่าเด้อครับเด้อผู้ใดสนใจครับผมเอาไปเฮ็ด เก็บไปเลี้ยงนะครับเนาะผู้ใดสนใจสายเลือดดีครับเพิ่นว่าลูกกล้วยหนองบัวลำพู
ว่าที่ขอนแก่นก็โดน
นี่นะครับเบิ่งบันท้ายเด้อครับเด้อ
งาม
นี่ครับผม เฮาจะเบิ่งเล็บเด้อครับนี่ก็เบิ่งเอาเด้อครับ เอฟ ซี นี่ครับผม ควายตัวนี้ก็สูงประมาณร้อยยี่สิบ เท่าไหร่ก็ให้ไม่วัดเมื่อกี้
ร้อยยี่สิบเจ็ด
ร้อยยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดเนาะประมาณนี้ ร้อยยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
งาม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 
อืม ผู้ใดสนใจเนาะครับเนาะกิ่งกลางสอบถามได้ครับผม
อาจจะมาใกล้ค่อยลูก อ่า
ควายอยู่บ้านโนนสมบูรณ์ตัวนี้สิเปิดราคาอยู่ที่
สี่สิบเก้าจ้ะ
สี่หมื่นเก้าพันนะครับเนาะสนใจจังใดก็โทรกิ่งกลางสอบถามแม่น้อยได้เด้อครับเด้อ ราคาสี่หมื่นเก้าพันครับผม สวยดีครับผมอัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนครับผม ผู้เพิ่นเอามาให้เพิ่นก็ว่าลูกกล้วยหนองบัว
จ้า
แต่ว่าหน้าตางามๆเด้อครับ เอฟ ซี ครับผมมาเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ ตาแต้มแก้มจ้ำอ่องผูกโบถุงน่องขาวครับผม ควายตัวนี้ได้ปีกว่านะแม่เนาะ
จ้าตะปีกว่า
ครับผม นี่นะครับผู้ใดสนใจกิ่งกลางมาได้เลยครับเด้อ ควายอยู่บ้านโนนสมบูรณ์ อ่าโอเคครับแม่ครับผม เดี๋ยวไปชมตัวต่อไปครับ นี่เลยครับเด้อตัวนี้เป็นตัวผู้นะครับเนาะ
จ้ะตัวผู้
เป็นตัวผู้เป็นลูกตัวไหนแม่สายเลือดตัวไหนคืองามแท้
มันพอบ้านบ้านแล้วจ้ะแต่ว่าสิสายเลือดไหลเอามาแยกแยกแยกแม่มา
เอาโอเคนะ ครับผมตาแต้มแก้มจ้ำเหลียงดีดีครับควายผู้น้อยตัวนี้ เบิ้งครับเบิ้งบันไทยเด้อครับเด้อ
ยังตรงอยู่ตอนน่ะ
เบิ้งบันไทยเด้อครับ
สิห้องเท่าใดเนาะบ้านผู้เพิ่นเอามา
ฮอดปีไปนี่พ่อเราว่าได้ พ่อปีไป
บักเถิกผมสามหมื่นห้าพัน
ซ้ำนี่ก็บ่ทันพ่อปีแล้วเนาะ
ผมหายแล้ว
บ่ทันพ่อปีแล้ว
สามหมื่นห้าพัน
ประมาณเท่าใด
ครับผม ตัวผู้นี่ราคาสามหมื่นห้าพันเด้อครับเด้อ สามหมื่นห้าพันโอ้งามงามครับผมบ่ได้สนใจเด้อครับเด้อ
แล้วตะโกนอย่างเงี้ยแล้ว
นี่ครับผม ควายบ่ทันได้ฮอดพอปีดอกเนาะ
เนาะบ่ทันได้ถึงปีหรอกจ้า
ครับตา
บ่ทันถึงปีอยู่
เบื้องหน้าตาเด้อครับเด้อตาเตี้ยมแก้มจ้ำ ถุงน่องขาวดีโอ้งามสวยดีครับผม
เซ็ตหมูให้ลูก
นี่ครับผม
ไปเซ็ตหมูกันเนาะ
ราคาสามหมื่นห้าพันบาท เด็กกิ่งกลางสอบถามแม่น้อยได้เลยครับผม
น้ำเพิ่น
ตอนแก่ไข่
ผู้ใดสนใจครับผม
แก่ว่า
โอ้ย
หน้าตาดีเขาเปิดคอไงคอตันดีครับผม เลี้ยงดีครับผม
เนี่ยน่ะอีนั่นน่ะนี่มาอีนั่นไปโคมมันอีสิไปโคมมันอีกแล้วหั่น
นี่แหละครับผมเอาโอเคครับแม่ครับผมตัวนี้ราคาสามหมื่นห้าพันบาทเนาะแม่เนาะ
ห้าพันบาทจ้า
นี่มันยังตรงอยู่น่ะ ใช่งาม
โอเคครับแม่มัดไปเลยครับ
ผมจะไปไว้ที่
นี่เลยครับเด้อตัวนี้เป็นควายนิโก้ป่ะแม่
ว่านี่โกจ้า
ควายนิโก้ได้ลูกจากตัวแล้ว
มาได้ลูกตัวเดียว
ได้ลูกอ่ะ
ได้ลูก
ได้ลูกได้ลูกสองตัวนะได้ลูกสองตัวนี่ละ
ได้ลูกแล้ว ได้ลูกเถอะตัวหนึ่ง
ลูกสองตัวหนึ่ง
อืมมาได้ลูกแล้ว
พอได้ลูกได้ลูกตัวเดียวพอได้ได้ลูกเถิกตัวหนึ่ง
นี่ลูกอยู่กับเราอีกเนี่ยขายเราไปเนี่ย
ลูกลูกหนึ่งโตพี่โจ
อ๋อ
จ้า
นี่ครับผมควายตัวนี้สูงประมาณร้อยสี่สิบสามนะครับเด้อ เบื้องหน้าเบื้องตาเป็นควายนิโก้ครับผม ที่ขึ้นละละขึ้นได้สองมือแล้วหางบ่ได้ทับดอกรอบหน้าเขาจะทับ
ได้สองหมื่นว่าทับ
ผู้ใดสนใจควายนิโก้แม่นี่เด้อครับเด้อยาวดีครับผม ควายแม่สาวลูกแรกครับ
จะไปตัวเราเห็นอย่างว่าความจริงแบบว่าเรามันได้
นี่นะครับผม
มันอย่างมันได้สู่ความจริงก็เน่า ไม่ได้ลูกตัว
ยาวดีนะครับตัว
งามเลยงาม
หนึ่ง ได้ลูกแล้ว ลูกเถอะลูกงามพร้อม
โหบ่ได้ยินเขาบอกเรา
ลูกมันอยู่ใส
นี่ครับผม
ลูกมันอยู่ใส
พอเราส่งได้ที่ครับเพื่อนนี่ เราส่งได้ที่
แล้วเมาเร็วเร็วคนบ่ได้อยู่ได้เศร้า
มันยังไง
อืม
เกี่ยวหญ้าสั่นเพิ่น
เพราะว่า
นี่ครับ
ว่าเพิ่นว่าที่บ้านเกี่ยวหญ้าไปกับเมียนี่ล่ะล่องท้องล่องท้อง
ผมเป็นคนบ่ตัวคน ผมบอกความจริงเลย
ตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่แล้วมา
มันหยังไม่ได้สู่ความจริงเลยมันให้ลูกงาม
อืม เพิ่นว่าให้ลูกงามเด้อครับเด้อ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาท
มันให้ลูกแม่ได้อยู่เนี่ยก็จะมาญาติเอาหลานมาเอาไป
นี่นะครับผมผู้ใดสนใจกิ่งกลาง
หลานอยู่ขอนแก่นพุ่นน่ะ
ลูกมันงามงาม
สอบถามแม่แล้วได้เลยครับเด้อ
เขาเรียกตัวแทนอย่างเงินบ่ตัวผู้ใดหรอกมันบ่แทมตัว
นี่แหละครับผม งามครับงามครับ แล้วว่างาม ลูกมันงามครับผม นี่แหละครับผม ตัวนี้ก็หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาทเด้อครับเด้อเป็นควายท้องว่างตัวนี้ สถานะตอนนี้คือท้องว่างครับผมขึ้นได้สองสามมื้อแล้วล่ะแม่ละว่า สูงร้อยสี่สิบสาม สี่สิบสองสี่สิบสามเด้อครับเด้อแฟนคลับผู้ใดสนใจกิ้งกลาง สอบถามแม่น้อยได้บ้านโนนสมบูรณ์ครับผม ควายอยู่ทั้งนี่บไดีหกตัวครับผมขายเบิดสุดตัวเด้อครับเด้อ
จ้า
ผู้ใดสนใจกิ้งกลางมาเบิ่งตัวแท้ได้ครับอยู่บ้านโนนสมบูรณ์
เมื่อตัวเลยจ้า
ตำบลหยังก็แม่
ตำบลนาคำไห้จ้า
ตำบลนาคำไฮ
จ้า
อำเภอเมือง
อำเภอเมือง
หนองบัวลำพูครับผม เลยขนส่งมาหน่อยเดี๋ยวเด้อครับเด้อ ข้าสั้นกับท่านี่เนาะแม่เนาะ
จ้า
สวัสดีครับผม
จ้าจ้าสวัสดีจ้า
กดกระดิ่งกด subscribe กดติดตามให้บ่าวโจนี่นะครับเด้อสิหาคลิปใหม่ๆมาลงให้ เอฟซี หรือแฟนคลับได้รับชมครับผมสวัสดีครับ